สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้นำมาฝากสองคู่ครับ เป็นตัวระดับความมั่นใจ แปด ดาว คู่แรกครับเซบีย่ากับโคเปนเฮเกน คู่ที่สองครับซันบวกกับเชลซี ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง และก็ขอฝากครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง เรามาเริ่มต้นกันที่เกมแรกกันเลยครับ เซบีย่ากับโคเปนเฮเกน มาเช็คข้อมูลส่องพูลดูแฮนดิแคปกัน ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ แข่งขันเร็วนะ ห้าทุ่มสี่สิบห้าครับสำหรับเกมคู่นี้ สนนราคาให้เซบีย่าเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูก สถานการณ์ในกลุ่มนะครับ มีแมนซิตี้เป็นทีมนำจ่าฝูง มีดอร์ทมุนด์เป็นทีมรองจ่าฝูง โอกาสที่ทั้งสองทีมนั้นจะเกี่ยวก้อยกันผ่านเข้ารอบมีสูงเหลือเกิน ส่วนเซบีย่ากับโคเปนเฮเกนต่างฝ่ายต่างมีทีมละสองคะแนน จากการเสมอสองแพ้สองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาจะยื้อแย่งกันได้สำคัญที่สุดก็คือทีมอันดับที่สาม เพื่อจะลงไปเล่นในยูโรปาลีก แน่นอนครับเกมนี้ยังมีความสำคัญมาก เพราะทั้งเซบีย่าและโคเปนเฮเกนก็สามารถคาดหวังได้ แล้วก็อาจจะมองไปไกลได้ถึงขั้นที่ว่าแมนซิตี้ชนะดอร์ทมุนด์ ดอร์ทมุนด์มีเจ็ดคะแนนเท่าเดิม แล้วสมมุตินะเซบีย่าชนะโคเปนเฮเกนมีห้า ไปดูกันเกมสุดท้ายอีกทีไหม อะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่พื้นฐานตรงนี้คือแย่งอันดับที่สาม มาดูข้อมูลครับ เซบีย่าครับ ห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง ก็ต้องบอกว่าปานกลาง ปานกลาง ปานกลางนะ ออกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย แม้จะแพ้น้อยก็จริง แต่ว่าเซบีย่าอยู่ในช่วงตกลงนะครับ ปกติแล้วพวกเขาเล่นดีกว่านี้ แข็งแกร่งกว่านี้ แต่ฤดูกาลนี้ในลีกก็ไม่ค่อยดี ในรายการนี้ก็อย่างที่เห็นแหละครับ ยังไม่ชนะเลย ล่าสุดก็เพิ่งไปออกไปแพ้เรอัลมาดริดมาสามประตูต่อหนึ่ง แต่อะไรก็ตามครับ ในแง่การลงทุนถือว่าใช้ได้ เพราะอย่างน้อยก็ทำกำไรได้ถึงสามเกม ขาดทุนสองเกม หักลบกลบหนี้แล้วก็ยังพอได้กับข้าวได้ค่าขนมนะสำหรับเซบีย่า ส่วนโคเปนเฮเกน ก็ต้องบอกแล้วครับพวกเขาก็อยู่ในสภาพปานกลางเหมือนกัน ออกไปทางแย่ก็ได้นะ เพราะไม่ชนะเลยในห้าเกมหลังสุด ไม่ชนะเลยจริงๆ แม้กระทั่งเกมบอลถ้วยภายในเนี่ย ก็ไปชนะตอนโดนจุดโทษนะ เสมอรวดเลย ไม่ชนะเลยแต่ก็ไม่แพ้เลยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าถามว่าชื่อชั้นอย่างโคเปนเฮเกนมีชื่อชั้นดีนะครับ ในเวทียุโรปพวกเขาก็มีประสบการณ์สูง เพราะนั้นถ้าผลงานที่เสมอๆแบบนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องดีนะ ก็อยู่เรทปานกลางแล้วกัน ในแง่การลงทุนก็กำไรได้แค่เกมเดียว นะจากการที่เอ่อเล่นในบ้านเกมล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละ ที่เสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ศูนย์ น่ะ นะได้ในฐานะบอลรอง ที่เหลือก็เจ้าสองขาดทุนสอง ห่างลบกับหนี้แล้วก็ยังขาดทุนอยู่ดี เพราะนั้นในแง่ของผลงานเนี่ยห้าเกมลงทุนของทั้งสองฝั่งเนี่ย ก็จะบอกว่าก้ำก้ำกึ่งกึ่งก้ำก้ำกึ่งกึ่งเลย แล้วบอกเลยว่านี่คือเหตุผลสำคัญมากๆที่ทำให้วันเนี้ยไอ้คู่เนี้ย ผมให้แค่ตัวระดับความมั่นใจแปดดาว บางท่านอาจจะสงสัยทำไมไม่ให้สิบดาว นี่แหละ แปดดาว เพราะผลงานภาพรวมในห้าเกมหลังมันไม่ชัวร์ด้วยกันทั้งคู่ แต่ในแง่การลงทุนแล้วเซบีย่าดูดีกว่านะครับ สถิติการเจอกันก็เสมอกันมาในเกมแรกในบ้านของเบเกน ศูนย์ศูนย์ นะนี่คือข้อมูลพื้นฐาน มาสองพูดูแฮนดิแคปครับ อันนี้คือ เอ่อความชัดเจนของตัวพูตัวแฮนดิแคปจากบรรดาห้าเจ้าท็อป และก็เลยเป็นตัวที่นำมาฝากกันนำมาทำเป็นคลิป นำมาเป็นตัวแปดดาว เพราะว่าวันนี้เนี่ยช่องออกในช่องของราคาพู เจ้าเลือก เจ้าบ้านหมดเลยลดลงหมดเลย ช่องเจ้าบ้านลดลงหมดเลยช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้นหมดเลย คือเจ้ามั่นอกมั่นใจเซบีย่ามากๆว่าจะชนะได้ในเกมนี้คือไอ้ความมั่นใจมากของเจ้านี่แหละมันน่าสนใจไงตรงที่ ฟอร์มอย่างเซบีย่าเนี่ยนะ มันเอาอะไรไปมั่นใจแต่เจ้ามันมั่นใจ ที่สำคัญในตัวแฮนดิแคปเนี่ย ราคาหนึ่งลูก ลำพังแค่จะชนะเนี่ยถ้าว่าตามผลงานที่ผ่านมามันยังยากแล้วนะ กินแฮนดิแคปหนึ่งลูกนี่ว่ายากกว่าอีกนะแต่เจ้าก็ยังเชื่อ เชื่อว่าเซบีย่ากินแฮนดิแคปหนึ่งลูกนี้ได้ครับมีการปรับราคาลดลงสี่ราย ในขณะที่โคเปนเฮเกนครับทีมจอมเสมอเสมอมาห้าเกมติดวันนี้เจ้าไม่เชื่อครับ ปรับเพิ่มขึ้นในฝั่งรองสี่ราย วันนั้นวันนี้เจ้ายืนครับทั้งพูทั้งแฮนดิแคปเชื่อว่าเซบีย่าจะชนะ และกินแฮนดิแคปหนึ่งลูกนี้ได้ด้วย นั่นแหละครับคือเหตุผลทั้งหมดของเกมคู่ระหว่างเซบีย่าของโคเปนเฮเกน บทสรุป จึงต้องวางใส่ต่อเซบีย่าครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นแปดดาวตัวที่หนึ่งครับ คู่ต่อมาครับ ซันบวกกับเชลซี มาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปกัน ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแข่งขันกันเร็วเหมือนกันครับคู่นี้ ห้าทุ่มสี่สิบห้า ก็เรียกว่า เอ่อ ลุ้นตั้งแต่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเที่ยงคืนอ่ะ สองคู่นี้เลย สนนราคาให้เชลซีบุกมาต่อที่ครึ่งควบลูกลบสิบ แน่นอนครับเกมคู่นี้ชื่อชั้นทีมเกรดบอลในเชลซีดูเหนือกว่าเยอะ นะ แต่บุกมาเยือน แต่ต่อแค่ครึ่งควบลูก คือ ถ้ามองตาม ง่ายๆอ่ะก็คิดว่าเชลซีใหญ่กว่าก็น่าจะชนะได้นะ ทำไมเจ้าถึงเปิดมาครึ่งควบลูกให้กินหนึ่งมุมไม่ง่ายจัง หนึ่งมุมเลยนะ คือท่านต่อนี่เตรียมรับทรัพย์ได้เลย มันง่ายเกินไปหรือเปล่า ไปดูสถานการณ์ในกลุ่มนี้ก่อนครับ ในกลุ่มนี้เชลซีเป็นทีมนำเป็นเจ็ดคะแนน ตามมาด้วยซันบวกมีหกคะแนน ดินาโมซาเกร็บมีสี่ เอซีมิลานมีสี่ บอกเลยครับว่ากลุ่มนี้ ยังไม่มีความชัวร์เลยนะครับว่าทีมไหนจะผ่านเข้ารอบ ยังไม่มีความชัวร์จริงๆ มันพลิกผันได้เลยนะ เกมนี้ เพราะไม่ว่าผลแพ้ชนะจะออกทางทิศทางใด ก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนอันดับได้ แล้วก็ต้องไปดูผลอีกคู่หนึ่งประกอบด้วย คือดินาโมซาเกร็บกับเอซีมิลาน สมมุติว่ามีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นในเกมนั้น ไอ้ทีมที่ชนะเนี่ย มันจะมีเจ็ดคะแนนเท่ากับเชลซีเลยนะ และสมมติติ๊งต่างว่าเชลซีแพ้ในเกมนี้ อันดับสองอาจจะเปลี่ยนมือก็ได้นะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ยังลุ้นกันสนุกมากๆทั้งสี่ทีม มาดูข้อมูลพื้นฐานครับ ซันบวกครับ ทีมจากออสเตรีย ผลงานห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาไม่แพ้เลยชนะสามเสมอสอง ยังทำได้อย่างยอดเยี่ยม ในแง่การลงทุนทำกำไรสองเกมขาดทุนสองเกมเจ้าหนึ่งเกมก็ถือว่าไม่ได้ไม่เสีย นะ แต่ว่าไม่ไม่บาดเจ็บเสียน้ำนะ เพราะว่าไอ้ไอ้คู่ที่เสียมีเสียครึ่ง ก็ถือว่าโดยรวมใช้ได้แหละสำหรับสันหมวก ในขณะที่เชลซีทีมใหญ่ทีมดังจากอังกฤษ ห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอสองก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน เกมล่าสุด อ่าก็เพิ่งเสมอกับแมนยูมา วันนั้นก็จัดเชลซีไปเป็นตัวสิบดาว โดนปล้นนาทีบาป ได้จุดโทษนะได้จุดโทษท้ายเกมแล้วนะ ก็ยังอุตส่าห์ ไปโดนลูกโหม่งแบบงงๆอ่ะ โดนตีเสมอ เสียดายจริงๆ เอาแหละ ในแง่การลงทุนการพวกเขาก็ทำกำไรทำกำไรไปได้สามเกมขาดทุนสองเกม หักลบกับหนี้แล้วก็ถือว่าดีเช่นเดียวกัน เพราะนั้นโดยองค์รวมๆเนี่ย ในส่วนของผลงาน ก็ คงต้องวัดกันตามหน้าเสือแหละ แต่ก็อย่างที่ทราบแหละ ความยากง่ายของแต่ละลีกมันก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ก็คงต้องวัดกันตามผลงาน ตามเนื้อผ้าที่เห็นไว้ก่อน ว่ามันพอๆกันในแง่การลงทุน ก็ใกล้เคียงกัน และเกมนี้เจอกันเกมแรกในบ้านเชลซีก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เพราะนั้นจะเห็นนะครับว่าข้อมูลภาพรวมเนี่ย ทั้งซันบวกทั้งเชลซีมีความสูสีก้ำกึ่งมากและ เกมนี้คงไม่มีใครอยากพลาดเพราะมันหมายถึงโอกาสในการผ่านเข้ารอบเลยนะ สองทีมนี้อย่างน้อยก็หนึ่งกับสองนะ แบ่งแต้มกันไปก็ ก็อาจจะมีโอกาสได้จูงมือผ่านผ่านเข้ารอบ หรือถ้ามีฝั่งหนึ่งฝั่งใดชนะเนี่ย ก็จะบอกว่า ไอ้ทีมที่แพ้เนี่ยอาจจะเดือดร้อนก็ว่าได้เพราะนั้นเกมมันตึงเครียดแน่ๆอย่างไรก็ตามครับข้อมูลพื้นฐานยังดูว่าก้ำกึ่งกันนะทั้งเชลซีทั้งซันบวก อาจจะ ผสมเรื่องความเป็นเจ้าบ้านทีมเยือนเข้าไปด้วยนะ ก็คือผมมองภาพรวมๆมาแล้วว่ามันใกล้เคียงกัน ส่องพูดูแฮนดิแคปครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญที่ ทำให้ตัดสินใจนำมาฝากกันในเกมนี้เป็นแปดดาว ก็คือในส่วนของราคาพูเนี่ย โอกาสเสมอโดดเด่นเหลือเกินครับเจ้าปรับราคาลดลงมองว่ามีโอกาสเสมอสูงมากๆสูงมากๆจริงๆ ห้ารายลดลงหมดเลยครับในขณะที่ช่องเชลซีเนี่ยทีมใหญ่ แต่มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นสี่ราย ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านซันบวกมีการปรับราคาลดลงสามราย เพราะนั้นพูมันกำลังบอกว่าถ้าคู่นี้ไม่จบด้วยการเสมอกันไป ก็น่าจะเป็นเจ้าบ้านซันบวกชนะนะครับ ตัวแฮนดิแคปเป็นราคาเชลซีบุกมาต่อครึ่งควบลูก เลนนี้เจ้าจ่ายบอลรองเจ้าบ้านมากันครบทั้งห้ารายลดลงหมดเลย ช่องบอลต่อเพิ่มขึ้นสี่ราย เพราะนั้นตัวแฮนดิแคปเจ้าถือหางบอลรองเจ้าบ้านนะ ซึ่งก็ไปในทิศทางเดียวกับราคาพูนั่นแหละเพราะพูนั่นก็ มั่นๆที่ช่องเสมอ เพราะนั้นเกมนี้จากตัวพูตัวแฮนดิแคปและข้อมูลพื้นฐานแล้ว ส่วนรองสันบวกครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นแปดดาวตัวที่สอง และนั่นคือทั้งหมดในค่ำคืนวันนี้ครับแปดดาวสองคู่ แล้วก็เตะกันเร็วด้วยห้าทุ่มสี่สิบห้า นะก็ขอให้เราโชคดี มีเงินใช้แล้วก็มาเดี๋ยวมาเจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ